หลายคนที่ตื่นเต้นเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าวันนี้ ผมในฐานะคนนำร่องไปก่อน ผมเข้าสู่ยานยนต์ไฟฟ้าไปประมาณเกือบ 20 เดือน ผมก็พูดกันตรงๆนะครับว่าสบายกระเป๋าขึ้นเยอะมาก เพราะว่าปลดแอกเลิกทาสการเติมน้ำมัน <laughs> ขออนุญาตใช้คำนี้ เพราะเดิมเนี่ยขับแป๊บๆเดี๋ยวต้องเข้าปั๊มขับแป๊บๆเข้าปั๊ม ตอนนี้กลายเป็นกลับบ้านชาร์จรถทุกวัน แล้วก็ค่าไฟต่อเดือนก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมายนะครับ ผมใช้คำว่า 1-2,000 บาทต่อเดือน พี่จตุรงค์ครับ คำว่าอย่าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าถ้ายังไม่รู้เรื่องนี้เนี่ย วันนี้ทางกฟน.อยากให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังรู้เรื่องอะไรครับ
ถ้าบอกว่าอย่าซื้อนะครับผมในฐานะที่อยู่การไฟฟ้านครหลวงผมบอกว่าซื้อเถอะ
คุณจตุรงค์ครับ
ครับผม
บ้านเรานี่ต้องเตรียมไฟยังไง หม้อแปลงไฟ สายไฟขนาดต้องเป็นยังไงฮะ มันถึงจะมีรถไฟฟ้ามาจอดอยู่ในบ้านแล้วชาร์จได้ทุกวันครับ
ครับ ครับคืออย่างนี้นะครับผมเรียนว่ารถ EV คันหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ตัวหนึ่งที่เรากำลังจะซื้อเข้าบ้านเหมือนกับแอร์ตัวยักษ์ตัวหนึ่งนะครับมีแอร์ขนาดใหญ่สมมุติคุณหนุ่ยกำลังจะเปลี่ยนแอร์ที่บ้านเป็นแอร์สัก 36,000 BTU สักตัวหนึ่งนะฮะเราถือว่ามันเป็นเรื่องปกติในการที่จะนำอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวหนึ่งแต่มีขนาดใหญ่นิดนึงเข้าไปในบ้านเราจะต้องเตรียมรองรับมันอย่างไรหลายๆคนก็บอกว่าโอ้ยไม่มีปัญหาหรอกที่บ้านมีปลั๊กอยู่แล้วตรงโรงรถพอดีสบายนะฮะ
<laughs>
ไม่ใช่เลยนะครับเรียนว่าปลั๊กที่อยู่ที่โรงรถเนี่ยเขาเอาไว้เสียบเครื่องดูดฝุ่น
ฮะ
เวลาทำความสะอาดรถเขาไม่ได้ออกแบบสำหรับเสียบชาร์จไฟรถ
อ๋อ
EV ซึ่งใช้ไฟค่อนข้างเยอะครับหลักการนะครับสำหรับบ้านทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่จะขอไฟการไฟฟ้าขนาด 15 วงเล็บ 45 แอมป์เป็นส่วนใหญ่ถ้าเกิดท่านจะนำรถยนต์ EV สักคันหนึ่งเนี่ยมาเสียบไฟในบ้าน 15 วงเล็บ 45 ไม่น่าจะเพียงพอครับ
คำว่า 15 วงเล็บ 45 เนี่ย ถ้าเรียกภาษาง่ายๆเขาเรียกไฟเฟสเดียวไหมฮะ
โดยส่วนใหญ่การไฟฟ้าจะติดตั้งเครื่องวัดขนาด2สายนะครับเรียกว่า
ครับ
Single Phase 2สายเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องวัดเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเครื่องวัดที่เป็นมาตรฐานที่ใช้งานอยู่นะครับตอนนี้ ในความหมายที่คุณหนุ่ยถามว่าแล้วเครื่องวัด4สายล่ะมีครับก็เป็นที่ผมเรียนว่าจะเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ๆที่เขาอาจจะขอไฟ4สายสำหรับบ้านหรือเป็นพวกกิจการขนาดเล็กที่เขาขอไฟระบบ4สายเพราะฉะนั้นเราอย่าไปกังวลครับว่าที่บ้านจะเป็น2สาย4สายจะเป็น
อ๋อ
single phase หรือ three phase อย่าไปกังวลครับนะครับเนื่องจากว่ารถยนต์
ฮะ
EV ที่มันนำมาขายในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ใช้กับไฟ single phase ได้หรือไฟระบบ2สาย
อ๋อ
ที่เราใช้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใดๆ
อ๋อ ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนระบบกับที่กฟน.
เพียงพอครับ
MEA มาทำเป็นไฟ3เฟสหน่อยฉันจะใช้รถไฟฟ้าไม่จำเป็นไฟเฟสเดียวหรือ single phase เนี่ยได้
ไม่จำเป็น single phase ได้แต่ที่สำคัญก็คือ single phase ของคุณขอไฟขนาดเท่าไหร่ล่ะนะครับขนาดต่ำสุดมิเตอร์ของการไฟฟ้านครหลวงคือ5วงเล็บ15แอมแปร์นะครับอันนั้นใช้ไม่ได้แน่ๆ
อา ครับ อืมเล็กไป
15วงเล็บ 45แอมแปร์คือขนาดอันที่2ขึ้นมาอาจจะใช้ได้ถ้าช่วงที่ชาร์จไฟรถยนต์เนี่ยต้องปิดแอร์นะต้องอย่าไปอาบน้ำอุ่นนะต้องอย่ารีดผ้านะเพราะฉะนั้นการไฟฟ้าเลยแนะนำว่าคุณควรจะขอมิเตอร์ขนาด30วงเล็บ100เป็นมิเตอร์ระดับที่3ของการไฟฟ้านะ 15 45อาจจะใช้ได้แต่คุณอาจจะไม่สะดวกในการที่จะใช้อุปกรณ์ขนาดใหญ่ๆในบ้านควบคู่ไปกับการชาร์จรถมันอาจจะเกิดทำให้เกิดไฟทริปนะฮะเบรกเกอร์ทริปเนื่องจากไฟใช้ไฟเกินกำลังอาจจะสร้างความรำคาญครับเพราะฉะนั้น 30 วงเล็บ100เหมาะที่สุดครับ
อ๋ออา ครับ อ๋อนี่ ครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ทีนี้การจะขอเปลี่ยนมิเตอร์เป็น30วงเล็บ100เนี่ยมันยากไหมครับมันใช้เวลายังไงและมันมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ไม่ยากเลยนะครับการไฟฟ้ามีทางเลือก2ทางเลือกคือ1คุณก็ขอไฟเพิ่มแล้วก็เปลี่ยนระบบสายภายในเปลี่ยนตู้เมนหลักซะอีกประการหนึ่งคุณไม่ต้องทำแบบนี้คุณสามารถที่จะติดเมนตัวที่2แล้วก็เดินสายไปที่เสาไฟฟ้าแยกต่างหากอีกวงจรหนึ่งนะครับ
ครับ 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 อืม
และก็ค่อยขอไฟเพิ่มโดยไม่ต้องไปแตะต้องเมนข้างในเลยก็ได้เมนของเบรกเกอร์ชุดใหม่สายเมนเดิมเนี่ยอยู่2เส้นบนนะครับอันนี้เดินเข้าไปในบ้านนะครับส่วนสายไฟ2เส้นล่างเนี่ยจะเป็นวงจรชุดใหม่นะครับที่จะมาต่อเข้ากับระบบของตัว
อา
charger นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมนที่1บวกเมนที่2เนี่ยขนาดต้องไม่เกิน100ครับ
ค่าใช้จ่ายจากการเปลี่ยนสายไฟที่ต้องเดินใครจ่ายครับเราจ่ายหรือว่ากฟนเอื้อเฟื้อตรงนี้ครับ
ทรัพย์สินของลูกค้ากับทรัพย์สินของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเราแบ่งกันตรงมิเตอร์จากมิเตอร์ออกไปนอกถนนเนี่ยไม่ว่าจะเปลี่ยนเพิ่มขนาดไม่ว่าจะเปลี่ยนอะไรให้มันใหญ่แค่ไหนการไฟฟ้าจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทรัพย์สินที่อยู่หลังมิเตอร์เข้ามาในบ้านเป็นทรัพย์สินของผู้ใช้ไฟนะครับผู้ใช้ไฟจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองครับเพราะฉะนั้นในความหมายก็คือในการเปลี่ยนเพิ่มขนาดมิเตอร์เนี่ยทางการไฟฟ้าเราเรียนว่าไม่ได้คิดค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยไม่ได้เสียมาเป็นเวลาเป็นหลายปีแล้วนะครับความหมายก็คือการขอไฟเพิ่มจาก15วงเล็บ45แอมป์เนี่ยการไฟฟ้าจะคิดเฉพาะค่าตรวจสายในเท่านั้น
ครับ อ๋อ อา อืม
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกกับลูกค้าที่เป็นลูกค้าของการไฟฟ้านครหลวงนะครับการไฟฟ้านครหลวงเรามีบริการไปสำรวจให้นะครับว่าบ้านท่านเนี่ยมิเตอร์ขนาดเท่าไหร่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนมิเตอร์ไหมบางที15วงเล็บ45นะครับแต่ในบ้านไม่มีโหลดอะไรเท่าไหร่อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เรามีทีมงานนะครับที่เป็นผู้ที่จะไปสำรวจออกแบบให้แล้วก็มีทีมงานที่จะเป็นผู้รับจ้างในการติดตั้งระบบไฟฟ้าหากนะครับท่านไว้วางใจการไฟฟ้านครหลวงเป็นผู้ดำเนินการในส่วนนี้เราไม่คิดค่าตรวจสายในด้วย
อ๋อ ครับ อืม อืม แหม สวิตช์ไปถามคุณกฤษดาอีกครั้งหนึ่งนายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยนะครับ EVAT นั่นเอง คุณกฤษดาครับปกติลูกค้าที่เขาซื้อรถไฟฟ้าไปจอดที่บ้านเนี่ยเขาต้องไปเปลี่ยนสายภายในอะไรกันเยอะแยะไหมครับตามที่ ท่านโฆษกรองผู้ว่าเนี่ยได้อธิบายให้เราฟังเนี่ย
ครับ
ปกติเป็นยังไงครับ
ผมเรียนว่าลูกค้าที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือรู้ว่าที่บ้านเนี่ยสามารถที่จะติดตั้งตู้ wall box นะฮะที่จะไปชาร์จรถไฟฟ้าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ make sense นะครับที่จะใช้วิธีนี้คืออยากจะเรียนไว้นิดนึงว่ารถไฟฟ้าทุกรุ่นเนี่ยเขาจะมีสายเล็กๆที่เป็นสาย contingent cable เนี่ยนะครับให้มาแล้วอยู่ในรถแต่สายแบบนี้เนี่ยควรจะใช้เฉพาะในกรณีที่เป็น emergency ไม่ควรจะใช้ทุกวันนะครับเพราะนั้นก็เรียนย้ำนะครับว่าถ้าจะใช้รถไฟฟ้าเนี่ยควรจะต้องติดตู้
อืม
wall box ที่บ้านนะครับทีนี้ในการติดตู้ wall box ที่บ้านเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าจะต้องมีเจ้าหน้าที่อย่างในกรณีนี้เนี่ยเราโทรไปที่ 1130 ของ MEA นะครับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมา survey ที่บ้านเรานะครับว่าตู้ไฟสายไฟนะครับแล้วก็ระบบไฟที่บ้านของเราเนี่ยมันมีเพียงพอสำหรับรถไฟฟ้าที่เราจะใช้ร่วมกับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆในบ้านเราหรือเปล่าบางบ้านเนี่ยครับก็เรียนอย่างที่ท่านรองเมื่อกี้บอกว่าจริงๆแล้วต้องเป็น3เฟสไหมก็ไม่จำเป็นนะครับแต่บางบ้านอาจจะคิดไปถึงอนาคตเลยก็ได้บอกว่าเอ้ยถ้าผมมีมากกว่า1คันถ้าผมจะเปลี่ยนไปเลยตั้งแต่ตอนนี้ดีไหมนะครับก็เป็นไปได้แต่ผมคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือติดต่อทางการไฟฟ้านะครับให้มาตรวจสอบนะครับระบบไฟที่บ้านแล้วก็ติดตั้งให้ถูกต้องเหมาะสมกับอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกประเภทรวมถึงรถไฟฟ้าคันใหม่ที่มีในบ้านด้วยครับ
อืม ฮะ อืม เอาล่ะเราพูดเรื่อง wall box ผมขอเข้าเรื่องหัวชาร์จเลยแล้วกันนะครับคุณสมเดชจาก Nectec ครับมันมีหัวชาร์จอยู่กี่แบบตามมาตรฐานนะที่ประเทศไทยกำหนดเลยเนี่ยส่วนใหญ่เขาใช้อะไรกันครับ
ครับผม จริงๆแล้วการชาร์จมันแบ่งเป็น2ระบบนะครับคือใช้ไฟกระแสสลับกับไฟกระแสตรงนะครับไฟกระแสสลับเนี่ยเราใช้ตามรูปนี้ครับก็จะเป็นในมาตรฐานสากลจะมี
ฮะ อ่า
Type 1กับ Type 2นะครับตัว Type 1 เนี่ยมันใช้ได้เฉพาะไฟแบบ
อืม
Single Phase อย่างเดียวส่วน
ฮะ
Type 2เนี่ยใช้ได้ทั้ง Single Phase และ Three Phase นะครับบ้านเราเนี่ยมันมีไฟเฟสเดียวก็มี3เฟสก็มีและที่สำคัญคือรถไฟฟ้าบางรุ่นนะครับก็ใช้ไฟ3เฟสได้ด้วยก็ Quick Charge โดยใช้ไฟ3เฟสเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองไทยก็จะเลือกใช้เป็น Type 2นะครับ
อ่า
ส่วนอีก
อันนี้มก.กำหนดเรียบร้อยว่าต้องเป็น Type 2 สำหรับ
ใช่ครับผม
ขายในเมืองไทยแต่ก็มีค่ายรถเหมือนกันนะอย่าง
สำหรับเมืองไทย คือถ้าไม่
Mitsubishi อย่างเงี้ยญี่ปุ่นเงี้ยเขาก็จะไปใช้ Type 1 เพราะเขาถือว่าเป็นรถญี่ปุ่นน่ะอันนี้มันทำให้ความไม่เข้ากันเกิดขึ้นไหมฮะหรือว่าจริงๆก็ใช้ได้
ครับผม มีปัญหาไหม ครับ ยังใช้ได้อยู่ครับคือในมาตรฐานเนี่ยจะระบุไว้ว่าถ้าคุณไปเสียบใช้ไฟ single phase นะครับแล้วก็ไฟน้อยเนี่ยตัวสายที่มาเสียบเข้ารถเนี่ยมันจะถอดตรงตู้เนี่ยมันจะถอดออกได้ซึ่งตรงตู้เนี่ยก็ต้องใช้ตามมก.คือใช้ Type 2แต่สายที่เสียบมาแล้วแปลงมาตรงปลายสายที่เสียบเข้ารถเนี่ยจะเป็น
ครับ
Type 1
อืมนี่
แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ไฟเยอะหรือใช้ไฟ3เฟสเนี่ยมันใช้ตรงที่เสียบเข้ารถเนี่ยมันต้องใช้ Type 2อยู่แล้วครับมันเป็นไฟบังคับมาตรฐานสากลนะครับก็จะมี4แบบมี A มี B แล้วก็ E F ตามมาตรฐานของเมืองไทยเรานะครับเราเลือกตรง
อืม
AC เนี่ยให้เป็นแบบเหมือนที่ในรูปนี้คือรูป F อะครับก็เราก็จะเลือก
เราซูมไปที่ตัว F ที่มีสีส้มนะฮะเราเป็นแบบนี้อยู่อันนี้หมายถึง
ตามนี้ไปเลย ใช่ครับผม ใช่ครับ
Fast Charge ใช่ไหมตัว Combo เอาไว้ชาร์จเร็ว
ใช่ครับ ครับผมจะมีรูปอีกรูปหนึ่งรูปถัดไปอะครับเนี่ยครับนี้ที่รถก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือว่าเวลาเราไปเสียบ
นี่
AC นะครับก็จะใช้อันเดียวที่อยู่ด้านขวาครับเสียบได้เลยถ้าเราไปใช้ DC
อืม
จ่ายไฟ2ช่องล่างเป็นช่องใหญ่ๆนั่นคือจ่ายไฟ DC เข้ารถแล้วก็ช่องข้างบนเนี่ยไอหัวที่จ่ายไฟก็ไม่มีเลยแต่มีหัวสัญญาณอย่างเดียวครับเพราะนั้นรถยนต์ก็จะเป็นปลั๊กอย่างนี้แล้วก็ฝั่งเต้าเสียบมาจะเป็น
อ่า
AC DC ก็ใช้ร่วมกันได้ไปเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานสำหรับของเมืองไทยครับผม
คุณผู้ชมครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ